สวัสดีครับคุณหมอเติ้ลครับ
สวัสดีครับ
มีคำถามอยากถามคุณหมอ
ครับ
Candela Matrix เครื่องงานผิวที่แพงที่สุดในโลกตัวนี้นะฮะ มันคืออะไรและช่วยอะไรครับคุณหมอ
คือตัวนี้นะคะจะเป็นของบริษัท Candela เนาะตัวนี้มีจุดดียังไง คือไข้มาเนี่ยเรียกว่าทำแค่ตัวนี้เดียวก็ได้เนาะเพราะอย่างที่บอกว่ายกกระชับก็ได้สลายไขมันก็ได้ งานผิวก็ได้ หรือว่าฝ้าก็ได้ หรือหลุมสิวก็ยังได้อีก เรียกว่ามันฉลาดมากอะเหมือนเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ใหม่ล่าสุดตัวนี้ซึ่งยังไม่มีเลเซอร์ตัวไหนที่ทำได้เท่าตัวนี้นะครับคราวนี้จุดเด่นของเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปล่อยพลังงานแบบเป็น ทรี ดี ได้นะ ทรี ดี จริงๆคือหมายว่าเวลาปล่อยเห็นว่าพลังงานเนี่ยเราสามารถจะได้เลยว่าพลังงานชั้นลึกเนี่ยเราจะใช้พลังงานเท่าไหร่ ชั้นกลางชั้นตื้นใช้พลังงานเท่าไหร่เรายิงบริเวณตรงนี้ผิวหนาตรงนี้ผิวบางทุกเข็มเนี่ยจะปล่อยพลังงานที่ต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละจุดใต้ตาข้างบนกับข้างล่างเนี้ยความหนาของผิวก็ไม่เท่ากันเลเซอร์สมัยก่อนที่เขาปล่อยพลังงานได้แค่ค่าเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ตรงนี้อาจจะพลังงานเกินไป หรือตรงนี้พลังงานอาจจะน้อยไป แต่เนี้ยเขาจะวัดหมดเลยว่าผิวเราบริเวณนั้นๆเนี่ยต้องการพลังงานเท่าไหร่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเครื่องนี้มีทั้งหมดอีกสามหัวนะฮะไม่จะเป็นหัวตัว Sublime Pro อันนี้กระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็สลายไขมันได้ อีกหัวหนึ่งก็คือตัว Sublative Pro นะครับตัวนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นหลุมสิวนะครับฉะนั้นเนี่ยคนไข้มาเนี่ยเรียกว่าเรื่องงานผิวเนี่ยว่าครบจบในเครื่องเดียวเลยครับนี่เนี่ยเป็นในเคสฝ้านะครับ หลังการทำสามครั้งเนี่ยสังเกตว่าตัวฝ้าจางลงด้วย ระหว่างที่เขายิงลงไปเนี่ยนี่บอกว่าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของการคุณภาพผิวต่างๆพอคุณภาพผิวดีขึ้นเนี่ยพวกเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันดูแล้วเนี่ยมันก็จะน้อยลงในคนไข้ที่มีพวก ริ้วรอยเยอะๆนะครับหนึ่งเดือนไปหลังจากทำสามครั้งนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยเห็นว่าคอลลาเจนเขาเนี่ยหนาขึ้นเพราะตัวนี้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยก็เป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อีลาสตินด้วย เอช เอ ด้วยนะครับทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นชุ่มชื้นนี่ต้องดูเคสนี้ <laughs> นี่เพิ่งยกไปแต่นี่คือสังเกตว่าดูแค่คิ้วนะครับ ยกคิ้วไปข้างเดียวนะครับหลังทำทันทีนะครับยังไม่ทำอีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้คือทำข้างนี้ไปแต่ว่าคิ้วยกขึ้นนะบอกว่าเมื่อ The KLINIQUE เราเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกานะครับฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าอันที่เราดูแล้วเนี่ย safety เนี่ยนะครับเราก็จะนำเข้ามาให้คนไข้ของเรานะครับได้ใช้เป็นเจ้าแรกๆเลยและสำคัญที่สุดเลยเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความสวยกับผลลัพธ์เดียวสำคัญคือเรื่องความปลอดภัยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ คือหมายความว่า อย.ของอเมริกาเขาเนี่ยนะครับผ่านขั้นตอนการตรวจสอบจาก อย.ของสหรัฐอเมริกาเขามาแล้วนะซึ่งพวกนี้มันไม่ได้ผ่านง่ายนะผ่านยากมากนะมันต้องมีซับมีพวก paper นะผลการ test ต่างๆนะ test ในคนจริง test ในสัตว์นู่นนั่นนะครับเยอะมาก